เวลานี้สายมูคนไหนบ้างที่ไม่รู้จักไอ้ส้มฉุนหรือเจ้าส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวย อีกหนึ่งตำนานความเชื่อแห่งวัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทที่ผู้คนต่างแห่กันมาขอโชคลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องการเงิน การมีบุตรต่างก็สมดั่งความปรารถนา แต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ส้มฉุนเป็นใคร วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตำนานไอ้ส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวย เรื่องเล่าของไอ้ส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวย ตามคำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่เล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน และทราบว่าหลวงปู่คล้อย อดีตเจ้าอาวาสวัดทรงเสวย มีลูกศิษย์วัดคนโปรดคนหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าส้มฉุน เป็นเด็กกำพร้า จึงได้รับมาอุปการะเลี้ยงดู จนอายุได้10 ขวบ ด้วยอุปนิสัยของไอ้ส้มฉุนที่มีความซุกซน ได้แอบไปเล่นน้ำที่บริเวณท่าน้ำหน้าวัด ในระหว่างนั้นเกิดเป็นตะคริวที่ขา ไม่สามารถทรงตัวว่ายน้ำได้ จึงขอความช่วยเหลือ แต่เพื่อนๆต่างคิดว่าไอ้ส้มฉุนล้อเล่น จนเป็นเหตุทำให้ไอ้ส้มฉุนจมน้ำเสียชีวิตที่บริเวณท่าน้ำหน้าวัด หลังจากนั้นก็มีหลายเหตุการณ์ที่เล่าสืบต่อกันมาว่า พระที่บวชใหม่มักจะเจอวิญญาณเจ้าส้มฉุนมาชวนเล่นด้วยอยู่บ่อยครั้ง เด็กวัดมักจะโดนเจ้าส้มฉุนแกล้ง หรือเวลามีงานวัดจะมีผู้คนพบเห็นเด็กใส่ชุดไทย ไว้ผมแกะมาวิ่งเล่นบริเวณวัด ชาวบ้านจึงมีความเชื่อกันว่า ถ้าใครอยากมีลูกไม่ดื้อ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เฉลียวฉลาด ก็มักจะมาบนบานขอลาภขอพรจากเจ้าส้มฉุนอยู่เสมอ
ในครั้งที่หลวงพ่อคล้อยเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ได้มีส้มฉุน นะครับเด็กวัดทรงเสวยเนี่ย ซึ่งเป็นเด็กกำพร้า จากพ่อแม่เนี่ยตาย เสียชีวิตหมดแล้วหลวงพ่อคล้อยเนี่ยท่านเมตตานะครับ ได้นำมาเลี้ยงเป็นลูกศิษย์ที่วัดทรงเสวย แล้วก็ได้ให้ร่ำเรียนวิชาต่างๆจากหลวงพ่อคล้อยนะครับจากหลวงพ่อคล้อย จนกระทั่งอายุประมาณ10 ขวบได้นะครับ ก็ได้ชักชวนเด็กวัด นะครับเด็กวัดเพื่อนด้วยกันเพื่อนเด็กวัดด้วยกัน ไปเล่นน้ำหน้าวัด เล่นน้ำหน้าวัด แล้วก็ได้เกิดตะคริวกินขานะครับ ตะคริวกินขา ส้มฉุนเนี่ยก็ได้ร้อง ให้เพื่อนช่วย แต่เพื่อนเนี่ยคิดว่าส้มฉุนเนี่ยแกล้ง ครับคิดว่าแกล้ง เพื่อนก็ไม่ได้มาช่วย หลังจากนั้นส้มฉุนจมน้ำ ครับจมน้ำ แล้วก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ปัจจุบันชาวบ้านและทางวัดได้จัดสร้างหุ่นเจ้าส้มฉุนขึ้นมา จึงเป็นที่มาของเจ้าส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวย ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากในปัจจุบัน ความศรัทธาแพร่หลายมากขึ้น ผู้คนสมหวังดั่งใจปรารถนาทำให้บนศาลาเต็มไปด้วยสิ่งของแก้บน ส่วนใหญ่เป็นของเล่น เสื้อผ้า ที่ประชาชนเดินทางมาแก้บนเมื่อขอพรสมดั่งปรารถนา ผู้คนที่ต่างหลั่งไหลมาขอพร ขอโชคลาภในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการเงิน การมีบุตร พลังบุญถูกบอกต่อความศักดิ์สิทธิ์ของส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวย จนเป็นที่รู้จักกันไปทั่ว ดังไกลไปจนถึงต่างประเทศ ปัจจุบัน วัดทรงเสวยกลายเป็น Soft Power สำคัญของจังหวัดชัยนาทที่สร้างชื่อเสียงในเรื่องของพลังบุญด้านโชคลาภจากไอ้ส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวยสำหรับสายมูคนไหน อยากจะเดินทางมาขอพรไอ้ส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวย ก็สามารถเดินทางไปที่วัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทได้เลย